คลิปหนึ่งของคุณขุนเขาสินธุเสนนะคะ ช่วยให้วีเนี่ยมีมุมมองในเรื่องการสื่อสารที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ คลิปนั้นของคุณขุนเขานะคะ เป็นคลิปที่เขาพูดถึงเรื่องของการจูงใจแบบ เอฟ บี ไอ ที่เขาใช้จูงใจคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนที่ก่อเหตุนะคะ ระดับชาติที่ เอฟ บี ไอ เขาจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยนะคะ เป็นวิธีการเจรจาไกล่เกลี่ยแบบ เอฟ บี ไอ เพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจนะคะ ให้เขาสามารถทำตามที่ตำรวจเนี่ยนะคะ มีเขาเรียกว่า ตั้งใจเอาไว้ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวประกัน หรือว่าเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ มีขั้นตอนหนึ่งหนึ่งที่แบบวีฟังเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์กับการทำงานสำหรับหัวหน้างานมือใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำงานเนาะเราก็คาดหวังนะคะ ก็คล้ายกับ เอฟ บี ไอ นะ เพื่อเราต้องการที่จะโน้มน้าวนะคะ หรือเพื่อให้ทีมงานของเราทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้สนับสนุนเป้าหมายของทีมงานนะคะ หรือสมมติว่าใครที่อยู่ใน บริษัทที่ต้องการสร้างยอดขายหรือว่าสร้างโปรเจกต์ต่างๆ เราก็อยากจะให้ทีมงานของเรานะคะ เขาได้ทำตามที่เราเนี่ยอยากให้อยากให้ทำนะคะ หรือว่าอยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะพุ่งไปที่การโน้มน้าวใจเลย หรือว่าการจูงใจเพื่อให้เขาทำเลย แต่ว่ามีขั้นตอนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยพลาดไปแล้วคุณขุนเขาเนี่ยเขาขยี้ตรงนี้แบบมากๆเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการฟังนะคะ ซึ่งขั้นตอนการฟังเขาแบ่งไว้เป็นสามสเต็ปซึ่งแบบดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆค่ะ ในขั้นตอนการฟังจึงมีอยู่ถึงสามในห้าขั้นตอนที่เป็นเรื่องของการจูงใจแบบขั้นบันได ทีนี้เวลาเราฟังแล้วค่ะ บอกว่าบอกได้เลยนะคะ ว่าคุณขุนเขาเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนมุมมองไปเลยค่ะ ว่าการฟังนะคะ ตั้งแต่ กระบวนการแรกเลยก็คือเราต้องฟังเพื่อให้เราเข้าใจเขานะคะ เข้าใจว่าทำไมนะคะ ผู้ร้ายคนนี้ถึงจับตัวประกันนะคะ มาแล้วก็ก่อเหตุเช่นนี้ ซึ่งเขาอธิบายไว้ดีมากๆเลยค่ะ ว่าเวลาที่เราฟังนะคะ เราต้องฟังอย่างเปิดใจแล้วก็ฟังด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฟังอย่างเปิดใจ ฟังด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ เราก็จะไม่เข้าใจเขาโดยใจที่แบบเข้าใจแบบจริงๆนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะ คุณขุนเขาเขาก็บอกว่าถ้าเราสามารถฟังด้วยความเข้าใจด้วยความเปิดใจที่แท้จริงแล้ว พอเราเข้าใจเขาแล้วนะคะ พอเราเข้าสู่กระบวนการที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ที่ห้าเราก็จะสามารถที่จะโน้มน้าวใจนะคะ ของคู่สนทนาของเราในที่สุด เพราะว่าอันนี้ค่ะ เวลาเราฟังแล้วโอ้โหเราต้องขอบคุณคุณขุนเขามากๆเลยนะคะว่าการเป็นหัวหน้างานค่ะ บางทีเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะพูดยังไงนะคะ ให้เขาเชื่อ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกที่สำคัญเลยมากๆเลยก็คือ การฟังยังไงให้เราเข้าใจเขาด้วยใจจริงนั่นเองนะคะ ก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแบบจุดที่แบบเปลี่ยนมุมมองสำหรับสำหรับวีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้มุมมองของการสื่อสารแล้วก็การโน้มน้าวเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ในคลิปของคุณขุนเขาคลิปนั้นนะคะ ก็หวังว่าคนที่ได้รับชมคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ลองเอาเทคนิคดีๆในการรับฟังอย่างเปิดใจเนี่ย ไปลองใช้กันดูนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Happy Life by Weeranoot สวัสดีค่ะ